ปีศาจแดงเตรียมต่อสัญญา ดีโอโก้ ดาโล ความคืบหน้าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับดีโอโก้ ดาโล แบ็คขวาตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด รายงานล่าสุดระบุว่า แมนยูกำลังมอบสัญญาระยะยาวให้กับดาโลโดยการเจรจาอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้ว สำหรับดีโอโก้ ดาโลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาล ภายใต้การคุมทีมของ erik ten hag โดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปแล้ว 28 นัดในช่วงเปิดฤดูกาล ก่อนที่จะต้องหยุดลงเมื่อเขาได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อในเกมฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายกับทีมชาติโปรตุเกส ซึ่งก่อนหน้าเทนฮากจะมาคุมทีม ตัวเขาไม่ได้รับความสนใจจากโอเล่กุนนาโซชาเท่าไหร่นัก จนถูกปล่อยตัวให้เอซีมิลานยืมใช้งานซีซั่น 2020-2021 แต่อย่างไรก็ตามดาโลกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงที่ไมเคิลคาริกคุมทีมชั่วคราว และกลายเป็นตัวหลักในทีมของราฟรังนิกเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน